ได้คือถ้าเกิดว่ามีของหนักๆงานใช้แรงงานงานผู้ชาย
อ๋อ
คิมทำหมดเลยดูสิคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ
ไปไปปิดปิดปิด เจอกันเจอกัน
วันนี้เป็นวันที่เราอยู่ที่ช่องสามนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราจะทำหรือของที่อยู่ทั้งหมดเนี่ยเป็นของมูลนิธิครอบครัวข่าวเราก็คือเราจะมาแพ็คของการส่งกับโรงพยาบาลทั่วประเทศอันแรกชุดแรกอันนั้นคือถุงปันน้ำใจทำกับผัวและผัวของหนู
อืม ฮะคือใครอะผัวของหนูอะ
เราก็คือเราตั้งใจที่เราจะแบบทำถุงอย่างเงี้ยให้กับคนที่ตกงานไม่มีรายได้จริงๆคือคนรายวันอะหนูเป็นพวกสอดส่องอยู่แล้วหนูจะเจอเยอะหนูจะเจาะแจ๊ะคุยกับทุกคนหนูก็ให้เองด้วยสองร้อยชุดเร็วมากหลังจากนั้นก็คือกระจายไปตามโรงพยาบาลรัฐบาลแต่อันนั้นเป็นส่วนของเป็นถุงยังชีพส่วนของอาหารแต่ว่าวันนี้เป็นส่วนของมูลนิธิอันนี้ไม่ใช่ถุงยังชีพอันนี้เป็นอุปกรณ์การแพทย์ที่สำคัญกับแพทย์ในการดูแลผู้ป่วยโควิดเดี๋ยวเราพาไปดูอันนี้เป็นชุด
อืม เออเออ อืม ไป อ๋อเหรอ
เป็นชุด พี พีอี
ซึ่งขณะที่มาลือพี่ไก่เขาก็จะมองด้วยหางตานิดนึง
พี่ไก่ก็มองแล้วก็ด่าแล้วก็ไม่เป็นไรก็คือโดนด่าจนชินอยู่แล้วทุกวันนี้ ตรงนี้เป็นชุด
ชุดพี่อะไร พี พีอี
ใช่ค่ะอันนี้มันจะเป็นชุดหลายแบบนะมันจะมีตั้งแต่
ใช่ไหม
พี พี อี ชุดกราวของแพทย์อันนี้เป็นชุดอีกแบบหนึ่งที่หมอกล้องบอกว่าโอเคนี่อะจ้ะอันนี้เป็นหนึ่งในชุดนั้นที่เราจะเอามาแพ็คเพราะว่าโรงพยาบาลเขาขอความช่วยเหลือมาปาต่อ
อืม อ่ะ อ่ะไป
แล้วเราก็มี face shield face shield ที่ได้มาตรฐานต้องเป็น face shield ที่ปิดตั้งแต่ส่วนตรงนี้ถึงคางนะคะ
อืม
นี่คือเป็น face shield ที่ได้มาตรฐานจะมีคนทำ face shield เยอะก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าจะทำทั้งทีให้คุณหมอแบบใช้งานได้ดีที่สุด
อืม
ที่เขาจะต้องยาวถึงตรงนี้นะคะ
อ่าอันนี้เราเอามาจากไหนวะ
และด้านข้างจะต้องปิดถึงขอบนี้นะคะขอบนี้
อ๋ออันนี้แสดงว่าอันนี้คือใช้คำหมอไม่ได้
อันนี้ใช้กับหมอไม่ได้อันนี้ใช้กับดาราได้นะ
อ่า
และอันนี้เป็นเจลแอลกอฮอล์ของหัวหนูหัวหนูหัวหนูได้มาแล้วเราก็มีเป็นหน้ากาก เค เอ็น เก้าห้า ด้วยนี่
อ่า
อันนี้อย่างทีมงานสุดหล่อของเราใช้อันนี้เป็นหน้ากาก Surgical Mask ที่ใช้สำหรับพยาบาลได้ผู้ป่วยคนจุดรับรองได้คนทั่วไปใช้ได้แต่ถ้าสำหรับหมอจริงๆที่เขาจะต้องใกล้ชิดผู้ป่วยโควิดหรือเสี่ยงที่จะเป็นโควิดใส่แบบนี้ไม่รอดจะต้องเป็น
จริงเหรอ อันนี้เรียกว่า อ๋อจริงๆต้องเป็น
เค เอ็น เก้าห้า ขึ้นไปหรือ เอ็นเก้าสิบห้า
อย่างนี้คือไม่รอดหรอก
แต่ถ้าเกิดเธอต้องจับเขาเธอต้องดูแลเขาเป็นแน่ๆไม่ใช่ใช่ไหม
เป็นแน่ๆเป็นตุ๊ดเป็นตุ๊ด
เป็นตุ๊ด เราได้รับประสานจากโรงพยาบาลหลายหลายแห่งทั่วประเทศเลยนะ ไดเรกตรงๆมาหาทางมูลนิธิด้วย ดาราแต่ละคนด้วย
อ่ะอ่ะแล้วเราส่งเป็นลังอย่างนี้ไม่ได้เหรอทำไมต้อง
คือตอนนี้ของแพงมาก จบงานนี้ก็คือมีตาเปรตกับนางฟ้า คือไม่เป็นนางฟ้าเป็นเปรตเลยนะ
เออใช่อืม
แต่ก่อนที่เราซื้อกันไม่ถึงสามบาทสิบสี่บาท
จริง
ไม่ต้องพูดถึง เอ็น เก้าสิบห้า ที่ทะลุไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบบาทแล้ว เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องให้เฉพาะในส่วนที่เขา
ใช่
request มา เราไม่สามารถให้พร่ำเพรื่อได้เพราะว่ามีอีกหลายโรงพยาบาลที่เขาอยากได้ เออ ขอบคุณมูลนิธิสำหรับรถคันนี้ด้วยนะคะ เอาในรถเลยเหรอ ขอบคุณมูลนิธินะคะที่แบบมอบรถให้แพทย์
เข้าไปได้เลย เข้าไปได้เลย เออไปไปปิดปิดปิด เจอกันเจอกัน
โชว์เมียโชว์เมีย เมียของผัว คนนี้เป็นคนที่รักไม่ได้จริงๆด้วย เมื่อกี้
ครับพี่
แม่แดงมาบอกว่าพี่อ้วน พี่ไม่ได้อ้วน พี่ไม่มีโบท็อกซ์เฉยๆ
<laughs> อันนี้คือเราแพ็คกล่องเองเลยเหรอพี่
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นกล่องไซส์ L มันจะมีกล่องไซส์ L ไซส์ M ก็ทำกัน อันนี้เป็นหน่วยงานทีมงานละครรายการของช่องสามทั้งหมดทั้งมวลนะคะ แก้มเยอะเหรอ
ตรงนี้ต้องไปเติมของแล้วพี่
คลินิกปิดอะ คลินิกต้องเปิดแล้วนะคะ กระทบกับการงานหนูมาก ตัวก็ยังผอมแต่ว่า คุณหมอคุณพยาบาลควรจะต้องดีใจที่จะได้รับของ นอกจากของที่ตรงตามสเปคที่ใช้ได้แล้ว คนแพ็คก็คือตั้งใจมาก แล้วก็คัดหน้ามา ใช่ไหมคะ อันนี้เราจะแพ็คของออนไลน์นะคะ เราเป็นแม่ค้าออนไลน์วันนี้
เมื่อกี้เห็นพี่บอกว่ามีมีผัวแล้วก็ผัวของพาไปดูหน่อยได้ไหมพี่ใคร
เอาที่สรุปแล้วแล้วกันเนาะ
<laughs> วันไหนพี่
อันนี้ผัวค่ะ อาผัวของนี่ค่ะ
ผัวของผัวคนนี้
พูดยากอะค่ะ เรียกไม่ค่อยได้ ก็เลยอยู่กันสามคนผัวเมียค่ะ คิมเป็นผัวคิมเป็นเมียหนูไม่ได้จริงผัวถ้าเกิดไม่ได้คือถ้าเกิดว่ามีของหนักๆ งานใช้แรงงานงานผู้ชาย
อ๋อ คือ
คิมทำหมดเลยดูสิคะเห็นไหมคะ
อ๋อ
เห็นไหมคะ โอ๊ย ถ้าเกิดว่าแบบ งานทำกับข้าวกวาดบ้านอะไรเงี้ยเนี่ย
<laughs> อ๋อ
ผัวแข็งแรง
ดูชำนาญมากเลยนะพี่
เหมือนว่าทำบ่อย
เออมาทำบ่อย ตอนนี้กำลังแบ่งแผนกกันว่าใครอยู่อยู่ตรงไหน แต่ละโรงพยาบาลที่บอกไปจำนวนที่ขอมาไม่เท่ากัน ถ้าเกิดว่าเราให้น้อยไปไม่พอ ถ้าให้มากไปจะได้ของ ตอนนี้แมสมีค่ายิ่งกว่าทอง
เฮ้ย
ผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ
กลัว
ที่เราซื้อให้กับโรงพยาบาล
อ๋อ
ไม่ต้องใช้มือกดให้มีแบคทีเรีย ให้มีไวรัส เราแค่ใช้
ใช้เท้า
แบบนี้ ก็ลดการติดเชื้อจาก
<laughs> เมื่อกี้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 เป็นไรพี่
วอร์มวอร์ มวอร์มวอร์ม
วอร์มเหรอ
ตอนนี้เราจะมีตำแหน่งนะคะ อยู่ประจำกับเด็กเดินกล่อง เด็กเดินกล่องเนี่ยจะเป็น <laughs> คนแข็งแรง เอ่อ แพงมาก หายากมากจริงๆต้องมียามเฝ้า ทำไมเราถึงไม่ให้คนแก่อยู่ประจำที่อะคะ แล้วให้เด็กวิ่ง อันนี้อยากถาม ตอนนี้ระบบไม่ลงตัวเลยนะคะ วันนี้คนเยอะเกิน แต่ทุกคนมาด้วยใจนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ วันนี้ป่าออฟออกมาด้วยนะคะ น่าจะดีใจมากเพราะได้ออกจากบ้าน
อ๋อ อ๋อมาออฟมาด้วย
อยากได้คุณไก่วรายุทธอยากได้พี่ไก่มายัดเลยค่ะ
เอาว่ามา
เขาเก่งมาก คุณไก่วรายุทธเป็นตัวแทนสาวโรงงานทั่วประเทศ เป็นคนที่ยัดแล้วก็แพ็คของได้ไวเก่งแล้วก็ละเอียดมาก
อ๋อ
ใส่ลงไปปุ๊บแล้วเราต้องไล่ลมค่ะให้ลมมันออก
อ๋อ อันนี้คือชุดกาวเหรอ
เขาเรียกอะไรชุดกันเชื้อโรคพอได้ปุ๊บเราลมจับ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในกิจวัตรประจำวันในช่วงนี้ยุคโควิดนะจ๊ะ ก็จะเห็นเหล่าเทวดานางฟ้าทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ และถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากร่วมบุญนะกับทางมูลนิธิครอบครัวขาวก็สามารถร่วมบุญมาได้เลยนะคะ ทางช่องนี้นะคะ ก็จะกระจายบุญต่างๆ ไปยังหลาย ๆ แบบ อย่างแรกก็คือเครื่องมือการแพทย์ช่วยคุณหมอ คือเราจะทำทุกอย่างที่ช่วยแก่โควิดนะคะ คนที่ประสบภัย คนที่เดือดร้อน คนที่ต้องการความช่วยเหลือ นอกจากที่เราจะช่วย ถ้าอยากให้เราช่วยก็ประสานมาได้นะคะ เป็นห่วงทุกคนในช่วงนี้นะคะ อยากให้รักษาสุขภาพค่ะ แล้วเจอกัน เราให้หมดนะ เห็นไหม เรามีทั้งโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลใหญ่ นี่ขนาดโรงพยาบาลภูมิพลนี่ อันนี้เป็นโรงพยาบาลของจังหวัด
อ๋อ
เป็นของเขตเลยนะ
อ๋อ
สายใหม่เราก็มี หรือ เห็นแบบนี้ก็คือเป็นแค่กลุ่ม กลุ่มแพทย์เราก็ให้
อ๋อ
คือความโชคดีของที่เราเราเป็นบุคคลสาธารณะ น้องๆหลายๆคนก็จะได้รับการ ขอความช่วยเหลือมา ดยตรง เอามาแมทช์กับข้อมูลจริงว่า โอเคเขาเดือดร้อนจริงไหม มีผู้ป่วยโควิดอยู่ที่นั่นไหม พื้นที่นั้นมีความเสี่ยงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย หอบอ่ะ